เศษ8/2565 ราชาวีรชนเกิดใหม่เพื่อขัดเกลาวิถีต่อสู้และกลายเป็นอัศวินฝึกหัดที่แกร่งสุดในโลก เล่ม2แรงบีบวกอิงกฤษและราฟิเนียได้เดินทางไปถึงเมืองหลวง เข้าเรียนที่อาคาเดมี่อัศวิน แต่สิ่งที่ทั้งสองได้พบ นอกจากเพื่อนใหม่ๆแล้วยังได้พบคนรู้จักเก่าทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูที่แฝงตัวอยู่ในเงามืดด้วย เนื้อเรื่องในเล่มนี้ยังคงอ่านได้เรื่อยๆ เพลินๆชวนอมยิ้มตามแบบฉบับไลท์โนเวลทั่วๆไปขายถึงกลิ่นไอยูริ ความน่ารักและบ้าการต่อสู้ของนางเอก เริ่มด้วยการแนะนำโรงเรียนและตัวละครใหม่ ก่อนที่จะมีเรื่องราวนำไปสู่ฉากต่อสู้ตามสูตร แต่ด้วยความเก่งกาจของนางเอกจึงทำให้ฉากต่อสู้ไม่ลุ้นเท่าไหร่นักเหมือน เป็นการโชว์เทพมากกว่า แต่เวลาอ่านกลับไม่รู้สึกน่าเบื่อ เพราะความน่ารักของนางเอกนี่แหละ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป อิงกฤษนางเอก อดีตราชาวีรชนที่กลับชาติมาเกิด ได้เดินทางมายังเมืองหลวง เพื่อเข้าเรียนที่อาคาเดมี่อัศวินไคราลในฐานะอัศวินรับใช้ของราฟิเนีย ลูกพี่ลูกน้องนางเอกพร้อมด้วยเลโอเน่ที่พบเจอกันในระหว่างทาง พอมาถึงเหล่านักเรียนทั้งหลายก็ได้รับการทดสอบจากอาจารย์ใหญ่มิลิเอราที่ใช้เวทเพิ่มแรงโน้มถ่วงทำให้ทุกคนเคลื่อนไหวลำบาก แล้วให้โกเลมจับโยนออกจากลานประลองถ้าใครรอดจะมอบตั๋วอาหารให้ทานฟรี1 เดือน แต่ด้วยความเก่งกาจของอิงกฤษกับจัดการโยนโกเลมออกไปก่อนอย่างง่ายดายตั้งแต่เริ่มต้น จึงทำให้มิลิเอราแอบตกลงกับอิงกฤษว่าจะมอบตั๋วทานอาหาร2 เดือนสำหรับ3 คนให้แทนทำให้อิงกฤษยอมร่วมมือในการทดสอบ คือรอจนทุกคนโดนโกเลมโยนออกไปจนหมดเหลือเธอเพียงคนเดียวแล้วจึงโยนโกเลมออกไปก่อนที่อิงกฤษจะได้ตั๋วทานอาหาร3 ใบสำหรับตนเองราฟิเนียและเลโอเน่มา ต่อมาทุกคนจึงไปฝึกขี่ฟลายเกียร์ที่อิงกฤษเป็นคนขับด้วยความเร็วสูง ทำให้พวกอิงกฤษได้พบสัตว์ศิลาเวทตัวหนึ่งที่อยู่ใต้น้ำกำลังโจมตีใส่เรือของสมาคมการค้า อิงกฤษจึงให้ราฟิเนียขับฟลายเกียร์แทน ส่วนเลโอเน่ได้ใช้ artifact เรียกดาบยักษ์สีดำออกมา แล้วทั้งอิงกฤษและเลโอเน่จึงช่วยกันงัดสัตว์ศิลาเวทให้ลอยขึ้นมา ก่อนที่อิงกฤษจะวิ่งไปบนผิวน้ำพร้อมทั้งเตะมันลอยกระเด็นจัดการไปช่วยพวกพ่อค้าเอาไว้ หลังจบการฝึกทุกคนได้อาบน้ำร่วมกันราฟิเนียกลายเป็นที่นิยมของเด็กสาวคนอื่นๆ เพราะเป็นน้องสาวของอัศวินศักดิ์สิทธิ์ราฟาเอล ในขณะที่เลโอเน่กลับรู้สึกอิจฉานิดๆ เพราะเลออนพี่ชายของเธอกลับเป็นคนทรยศกลุ่มอัศวินศักดิ์สิทธิ์ไปเข้ากลุ่มโซ่เหล็กโลหิตที่ต่อต้านไฮแลนด์ พวกที่อยู่บนแผ่นดินลอยฟ้าแทนอิงกฤษจึงปลอบใจว่าเรนจัง อดีตไฮแลนเดอร์ที่กลายเป็นสัตว์ศิลาเวทก็ชอบเลโอเน่ เลโอเน่จึงบ่นว่าเรนจังชอบมาอยู่ตรงกลางอก ก่อนจะโดนราฟิเนียเข้ามากอดและจับหน้าอกทั้งสองพิสูจน์อย่างสนุกสนาน หลังทานอาหารลีเซลอตเต้ที่เป็นบุตรสาวดยุคปฏิเสธที่จะอยู่ห้องเดียวกับเลโอเน่ที่เป็นน้องสาวคนทรยศ ทำให้เลโอเน่ต้องไปพักอยู่กับอิงกฤษและราฟิเนียแทน แต่เลโอเน่กลับรู้สึกเสียใจจนนอนไม่หลับ ทำให้อิงกฤษกับราฟิเนียมานอนด้วยเพื่อปลอบใจเธอ สมาคมการค้าต้องการตอบแทนพวกอิงกฤษที่ช่วยเหลือไว้จึงเชิญพวกเธอไปทานอาหาร ทำให้มิลิเอราตามมาด้วย เพราะสมาคมการค้านี้คือสมาคมการค้าแลมเบอร์ที่เป็นของราอูที่กลายเป็นไฮแลนเดอร์ก่อนโดนเปลี่ยนเป็นสัตว์ศิลาเวทแล้วถูกพวกอิงกฤษจัดการไป แต่พอได้พบหัวหน้าของสมาคมการค้ากับเป็นฟาสที่รับผิดชอบแทน เพราะแลมเบอร์กับราอูได้กลายเป็นไฮแลนเดอร์ไปแล้ว ฟาสจึงอยากจ้างพวกอิงกฤษในการคุ้มกันระหว่างมอบเครื่องบรรณาการให้กับพวกไฮแลนด์ ซึ่งพวกอิงกฤษก็ตกลงรับงานแต่ระหว่างทางกลับพวกอิงกฤษกับพบรูนอีเตอร์ ฆาตกรที่ฆ่าคนชิงรูนอิงกฤษจึงเข้าไปต่อสู้เธอใช้มานาสร้างดาบเวทน้ำแข็งขึ้นมาจัดการรูนอีเตอร์ได้อย่างง่ายดาย แต่การรับงานของอิงกฤษกลับทำให้ลีเซลอตเต้ไม่พอใจ เธอจึงอยากร่วมทำภารกิจด้วยมิลิเอราจึงให้ทุกคนที่อยากไปทำภารกิจเข้าไปทดสอบในมิติที่เธอสร้าง พออิงกฤษเข้าไปได้พบกับคนรู้จักในอดีตก่อนจะได้พบถึงลูกศิษย์ที่เก่งกาจของเธอในชาติก่อน แต่ก็สามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดาย ก่อนที่เธอจะรวบรวมพลังแล้วต่อยกำแพงด้านบนทะลุออกพอกระโดดขึ้นไปพบลีเซลอตเต้พอดี ซึ่งศัตรูของลีเซลอตเต้กับโดนอิงกฤษจัดการไปตอนต่อยกำแพงชั้นแล้ว ในขณะที่อิงกฤษจะกระโดดขึ้นไปชั้นต่อไป ลีเซลอตเต้ที่มี artifact ที่บินได้ จึงอาสาพาอิงกฤษบินขึ้นไป พอขึ้นไปชั้นต่อไปพบเลโอเน่ที่กำลังต่อสู้กับตัวเองในวัยเด็กที่พยายามปกป้องเลออนในวัยเด็กที่จะกลายเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ในอนาคต เลโอเน่ที่ตั้งใจจะจัดการกับเลออนที่ทรยศจึงคิดที่จะจัดการกับตัวเองและเลออนแต่พวกอิงกฤษกับโผล่มาก่อนลีเซลอตเต้จึงช่วยจัดการทั้งสองให้ก่อนที่จะทราบถึงความตั้งใจของเลโอเน่และคืนดีกันทำให้เลโอเน่ย้ายกลับไปอยู่ร่วมห้องกับลีเซลอตเต้ก่อนที่พวกเธอและราฟิเนียจะผ่านการทดสอบ ต่อมาในช่วงฝึกของอัศวินรับใช้ที่ต้องขี่ฟลายเกียร์ อิงกฤษได้รู้จักกับลาติที่เป็นอัศวินรับใช้ของพันล่ำที่ขับฟลายเกียร์ได้เก่งกว่าเธอ แต่พอล่า มีชมอิงกฤษที่สวยงามกับทำให้พันล่ำรู้สึกต่อต้านอิงกฤษราวกับเป็นศัตรูหัวใจ พอถึงเวลาที่ต้องส่งมอบเครื่องบรรณาการบนเรือเหาะที่มีเสนาบดีอาเชียพ่อของลีเซลอตเต้รับผิดชอบ แต่อยู่ๆเหล่าอัศวินกับทรยศต้องการสังหารมูลเต้ที่เป็นตัวแทนไฮแลนด์ โดยจะป้ายความผิดให้กลุ่มโซ่เหล็กโลหิต มูลเต้จึงให้รูนอีเตอร์อีกตนของเขาออกมาจัดการทุกคนก่อนที่จะเปิดเผยว่า เขาอยู่เบื้องหลังการสังหารผู้คน เพราะต้องการสร้างเครื่องจักรสังหารขึ้นมา แต่รูนอีเตอร์กลับสังหารมูลใต้แทน อิงกฤษจึงสังหารรูนอีเตอร์เป็นการจบเรื่อง แต่ฟาสกลับเปิดเผยตัวว่าเขาคือแลมเบอร์ที่เป็นไฮแลนเดอร์และได้ร่างใหม่ หลอกให้พวกอิงกฤษมาที่นี่ เพื่อต้องการแก้แค้นแทนราอูได้ปล่อยสัตว์ศิลาเวทออกมาพร้อมทั้งขังทุกคนไว้ในมิติที่ไม่สามารถใช้มานาได้ แต่อิงกฤษที่สามารถใช้เอเทลกับต่อยสัตว์ศิลาเวทจนกระเด็นมาทำเอามิติแตก แล้วพุ่งเข้ามาจับฟาจะให้คายมิติออกแต่รูนอีเตอร์ที่กินมุนเต้และสัตว์ศิลาเวทเข้าไปกับกลายเป็นคิเมรากับพุ่งเข้ามาจัดการกับทุกคน ฟาจึงฉวยจังหวะหลบหนีไป อิงกฤษจึงเข้าไปต่อสู้แล้วปล่อยเอเทลสไตรที่เป็นกระสุนแสงมือมาโจมตีใส่คิเมราจนหายไป ก่อนที่ฟาจะโดนชายสวมหน้ากากดำหัวหน้าของโซ่เหล็กโลหิตสังหารทำให้มิติหายไปชายสวมหน้ากากดำยังใช้วิชาของเล ออนจัดการสัตว์ศิลาเวทช่วยเลโอเน่ไว้ ทำให้เลโอเน่สงสัยว่าชายสวมหน้ากากดำคือเลออน อิงกฤษจึงคิดจะเข้าไปต่อสู้กับชายสวมหน้ากากดำ แต่เรือเหาะกับระเบิดและกำลังจะตกลงจากฝีมือของฟาส ทำให้อิงกฤษไม่สามารถต่อสู้กับชายสวมหน้ากากดำได้ เมื่อชายสวมหน้ากากดำจากไปพร้อมเรือเหาะขนาดใหญ่ของกลุ่มโซ่เหล็กโลหิต ลีเซลอตเต้ก็ได้เอาฟลายเกียร์มาช่วยพาทุกคนลงพื้นอย่างปลอดภัย แต่เรือเหาะยังคงจะตกใส่เมืองหลวง อิงกฤษจึงให้เลโอเน่เรียกดาบดำขยายออกมาหมายจะตีเรือเหาะให้กระเด็นออกไป ก่อนที่อิงกฤษราฟีเนียเลโอเน่ทั้งสามคนจะร่วมแรงกันหวดเรือเหาะให้กระเด็น แต่พลังกลับไม่พอ ลีเซลอตเต้ที่กลับมาช่วยจึงช่วยอีกคน ในขณะที่ลาติได้ขับฟลายเกียร์พาพลัมมาอีกคน พลัมจึงใช้ artifact พิณของเธอบรรเลงเพลงเพิ่มพลังให้กับทุกคน จนทั้งสี่สามารถหวดเรือเหาะลอยไปตกยังแม่น้ำได้สำเร็จ แต่ artifact ดาบดำของเลโอเน่กลับแตกสลายไป อิงกฤษกับราฟิเนียที่ต้องการชุดร่วมงานเลี้ยง จึงไปหาราฟาเอลให้พาไปซื้อชุดแต่กลับพบสัตว์ศิลาเวทเข้าโจมตี ซึ่งอิงกฤษก็จัดการไปอย่างง่ายดาย ก่อนจะพบเอริสกับริปเปิลที่เป็นไฮรัสเมนัสได้มาแทนราฟาเอล ทั้งสี่จึงไปเลือกซื้อชุดสำหรับร่วมงานเลี้ยงกัน ต่อมาอิงกฤษราฟิเนียและเลโอเน่ได้ไปร่วมงานเลี้ยงต้อนรับตัวแทนไฮแลนด์คนใหม่ที่มา ซึ่งเป็นไฮแลนเดอร์ที่ดีเป็นเพื่อนของมิลิเอราและเจ้าชายเวน รัชทายาทแต่อยู่กับมีสัตว์ศิลาเวทบุกเข้ามาโจมตีงานเลี้ยง อิงกฤษจึงใช้เอเทลเพียสยิงสำแสงจากปลายนิ้วสังหารสัตว์ศิลาเวทอย่างง่ายดาย เมื่อพวกอิงกฤษไปหาทุกคนก็พบกลุ่มของเจ้าชายเวนกำลังโดนสัตว์ศิลาเวทโจมตี เธอจึงเข้าช่วยเหลือและพบเอริสกับริปเปิลอยู่ด้วย ก่อนที่พวกอิงกฤษจะรู้จักทีโอดอร์ที่เป็นตัวแทนไฮแลนด์คนใหม่จากฝ่ายอาร์คดยุค ที่ต้องการผูกสัมพันธ์กับคนบนโลก ในขณะที่ทางฝ่ายสมาพันธ์ศาสดาที่เปลี่ยนริปเปิลเป็นไฮรัสเมนัสที่ต้องการจะกดขี่ผู้คนบนโลกต้องการจะสังหารทีโอดอร์ ด้วยการให้ริปเปิลที่มีสภาพไม่สบายเรียกสัตว์ศิลาเวทออกมาโจมตีโดยไม่ตั้งใจ เมื่อจัดการกับสัตว์ศิลาเวทพร้อมทั้งฝนที่เปลี่ยนสัตว์และไฮแลนเดอร์เป็นสัตว์ศิลาเวทหยุดลงแล้ว เมื่อริปเปิลมีอาการดีขึ้น ทีโอดอร์จึงได้เข้ามาแนะนำตัวและคุยกับราฟิเนียอย่างสนอกสนใจซึ่งราฟิเนียก็มีท่าทางจะยินดี ทำเอาอิงกฤษต้องมาแยกทั้งคู่ออกก่อนที่ทีโอดอร์จะบอกว่าเป็นพี่ชายของเซรีนหรือรินจังที่พวกอิงกฤษช่วยไว้ จึงอยากให้รินจังไปกับเขาแต่รินจังกลับเลือกที่จะอยู่กับพวกอิงกฤษชอบหน้าอกแทนจึงทำให้ทีโอดอร์ฝากรินจังไว้กับพวกอิงกฤษส่วนปัญหาของริปเปิลว่าจะให้อยู่ที่ไหนอิงกฤษจึงเสนอให้อยู่ที่อาคาเดมี่ ถ้ามีสัตว์ศิลาเวทออกมาเธอจะจัดการเองเพราะต้องการต่อสู้กับศัตรูเก่งๆจึงทำให้ราฟิเนียและเลโอเน่ที่ทราบความคิดอิงกฤษต้องแอบบ่นแต่ก็ยอมร่วมมือด้วยตอนพิเศษเลโอเน่ที่ทราบว่า มีสัตว์ศิลาเวทออกทำร้ายคนในเมือง ในตอนดึกจึงคิดจะแอบออกไปค้นหา เพราะคิดว่าอาจเกี่ยวข้องกับเลออน ลีเซลอตเต้ที่เห็นเลโอเน่กำลังจะแอบออกไป จึงใช้ artifact ของเธอพาบินออกไป พอไปพบสัตว์ศิลาเวท เลโอเน่จึงพุ่งเข้าไปหมายจะใช้ดาบสังหาร แต่กลับโดนอิงกลิสที่มาถึงชิงสังหารไปก่อน แล้วพอราฟิเนียมาถึงพวกเธอทั้งสี่คนก็ร่วมมือกันจัดการกับสัตว์ศิลาเวทที่เหลือ